ขอบคุณพี่นกฮ่องกงด้วย ขนาดอยู่ฮ่องกงยังซื้อกับผมพี่เสือ TigerUsedCars ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ แวต วนรอบคันไปเลยจ้ายาริสนะจ๊ะ ใครหาอยู่มีเยอะ เยอะเลยยาริสนะครับ ก็ ปีใหม่ไมล์สองหมื่นโล สภาพสวยเดิมๆ กิ๊กๆ และแถมได้ warranty เครื่องเกียร์ สอง ปีไปด้วยนะครับ กล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไรอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการนะจ๊ะ นี่ครับ ครบหมด ครบหมด นะครับ ใครอยากได้แบบนี้ก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ต่างจังหวัดซื้อขายได้ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับ เงื่อนไขเดียวเงื่อนไขเดิมของผมเหมือนเดิมครับ นะครับ ก็เก็บงานรถทำความสะอาดรถให้เรียบร้อยแล้ว นะครับทั้งภายในและภายนอก นะครับ ก็ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับ นี่ครับห้องเครื่องสวยๆเลย ส่งไหนเนี่ย ส่งฟรีปทุมธานีนะครับ ไม่ต้องกลัวใกล้ไกลไปให้หมดภาษีต่อมาแล้วหกเจ็ดรถทุกคันที่ออกจากผมนะครับ ภาษีจะต้องต่อครบนะครับ ถ้าไม่ต่อครบเราไม่ส่งนะครับ นี่ครับเห็นไหม ภาษีต่อมาแล้วหกเจ็ดนี่รถสไลด์มาเลย นี่รถสไลด์มาแล้ว นี่รถสไลด์มาแล้ว เห็นไหมครับ ส่งฟรีปทุมธานี ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันได้ที่ FC ปทุมธานีนะครับใครสนใจจองจองได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดจะซื้อรถหรือขายรถยนต์มือสองสักหนึ่งคัน เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ